แมงมุมดำแห่งรัสเซีย เลิฟยาชิน
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะกราบผมก็มาอยู่กับการรีวิวผู้รักษาประตูอีกแล้วครับท่านนะครับและวันนี้ผู้รักษาประตูที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือแมงมุมดำแห่งรัสเซียนะครับเลิฟยาชินประตูที่ใส่หมวกลงในเกมก็ต้องบอกว่าเลิฟยาชินเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมเปิดได้ในแพ็คบัลลงดอร์ถ้าใครที่ดูในคลิปนั้นก็น่าจะเห็นกันอยู่ว่าผมเปิดไปเนี่ยผมได้มากี่ตัวนะครับผมนะซึ่งผมเปิดไปในวันนั้นผมได้มา2ตัวนะครับผมนะและนี่คือตัวเดิมๆที่ยังไม่ได้อัพค่า train ยังไม่ได้อัพอะไรสักอย่างเลยนะครับผมนะค่าพลังของเลิฟยาชินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณตัวนี้เลยครับพุ่งตัว145นะครับคุมตำแหน่ง144รับบอล137ตอบสนอง145การเตะ125แล้วก็สภาพร่างกาย126ครับข้อเสียของเลิฟยาชินมีแค่อย่างเดียวครับคือเรื่องส่วนสูงที่มันเป็น189คืออย่างที่ผมบอกไม่รู้แหละผมอาจจะติดเองหรือเปล่าที่ชอบประตูส่วนสูง190บวกไง191 192อ่ะที่ผมแนะนำจะชอบแนะนำให้แต่เลิฟยาชินมันอยู่ที่189นะถามว่ามันห่างจาก190เยอะไหมมันก็แค่1แค่2นะครับนิดเดียวนะครับผมนะซึ่งเลิฟยาชินก็เป็นร่างใหม่ที่มาในบัลลงดอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวมาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับผมนะเป็นผู้รักษาประตูตัวเดียวที่เคยได้บัลลงดอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะแหละกับการที่เขาจะมาในบัลลงดอร์นะครับผมนะวันนี้นะครับหลายๆคนก็ขอกันมาดันคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆว่าพี่จัดดูให้หน่อยแบบจัดให้ดูหน่อยสิเล็บยาชินเนี่ยมันน่าไหมเพราะว่าหลายๆคนผมพูดตามตรงนะเว้ยหลายๆคนน่ะทำไมเขาถึงอยากขอกันเขาไปเปิดบัลลงดอร์กันเนี่ยแล้วมันได้เลิฟยาชินมา ใช่ไหมล่ะไปเปิดบัลลงดอร์กันใช่ไหมแล้วได้ยาชินมาใช่ไหมก็เลยอยากหาคนรีวิวให้ดูว่าเอ้ยผมควรตีเม็ดเล่นหรือเปล่าผมควรเอามาเล่นหรือเปล่าอ่ะมาวันนี้ก็เดี๋ยวผมลองให้รู้แล้วกันแต่นะครับเลิฟยาชินผมจะไม่ได้ตีเม็ดนะครับแค่ train 30นะครับก็ค่าพลังมันก็จะประมาณนี้เลยแต่ถ้าทุกคน train 30เข้าไปเนี่ยเอ้ยอัพเม็ดส้มเข้าไปเนี่ยมันก็จะประมาณ200กว่าๆเลยนะครับพวกนี้ถามว่ามันดีขึ้นมากไหมมากคือเอาตรงๆนะผมอยากซื้อเม็ดส้มมารีวิวให้ดูนะเว้ยแต่ราคาเม็ดส้มของเลิฟยาชินมันยังไปแตะไม่ได้จริงๆครับมันยังไปแตะไม่ได้จริงๆนะครับ คือ เนี่ยราคามัน 4,000 กว่าครับมันยังไปแตะไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้ามันอยู่ในราคาประมาณ 3,000 อย่างเงี้ยมันจะเริ่มขายออกแล้วไงแต่เนี้ยมันอยู่ 4,100 นะครับมันยังต้องดักขายกันอยู่ ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับแต่อาจจะแบบเดี๋ยว ถ้ามีแต้มมัดเคเดี๋ยวผมอาจจะตีให้ทุกคนดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมทุกคนนะครับกดไลค์กดอะไรกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูการเล่นในเกมของเลิฟยาชินกันว่าเขาจะเซฟหรือเปล่านะครับโดยวันนี้นะครับเราก็จะใช้นักเตะประกอบไปด้วยโรนัลโดซามูเอลเอโตโยฮันคัพเมสซี่โทนี่โคสวิเอล่าลูซิโอมารินีฟานไดตูรามและเลิฟยาชินนะครับตัวสำรองของเราก็จะมีโซกราเตสซอนนึงมินชาบอมกึนโรนัลโดมาราโดน่าและมิลินโควิกซาวิกแต่มิลินโควิกซาวิกเราไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเราก็จะใช้ประมาณนี้เลยชุดนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวดูกันว่าผมจะมีแต้มมัดเคมาโอเคผมมีอยู่890เดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมตีให้ดูเดี๋ยวผมตีให้ดู นะครับ น่าจะได้แค่เม็ดม่วงนะครับทุกคน ได้แค่เม็ดม่วงครับ โอเคปัจจุบันมาร์คเคมันหายากจริงๆคนดูนะครับ800กว่าเนี่ยผมยังเสียดายเลยถ้าพูดตามตรงอ่ะนี่ครับแล้วก็อัพค่าพลังเรียบร้อยครับคนดูนี่ครับเห็นไหมขึ้นมาเป็น205เยอะนะครับถ้าเราอัพอันนี้เพิ่มอีกเนี่ยเป็นเลเวล2เนี่ยโอ้โหก็เพิ่ม20อย่างเพิ่มอีกอย่างละ10อ่ะก็น่าจะมีอยู่200เพิ่มมาอีกอ่ะนี่แหละนะครับเลิฟยาชินนะครับค่าพลังก็เม็ดม่วงก็ประมาณนี้นะครับผมนะแต่เอาจริงๆนะถ้าให้พูดตามตรงเลยเล่นเม็ดเทาแล้ว train 30 ก็เล่นได้นะครับผู้รักษาประตูขอแค่ train 30 ก็พอนะครับไม่ต้องไปหวังแบบเม็ดส้มอะไรขนาดนั้นถ้าใครมีตัวเม็ดเทาเนาะแล้วไม่มีมาร์คเคเงี้ยเล่นแค่เม็ดเทาไปเลยแล้ว train 30 ขอแค่ตรงเนี้ย train 30 ก็พอนะครับเลิฟยาชินแมงมุมดำแห่งรัสเซียไปดูกันในเกมกันเลยครับว่ามันจะเซฟสมคำล่ำลือสมผู้รักษาประตูที่ได้บัลลงดอร์ตั้งแต่เคยมีผู้รักษาประตูมานะครับก็เป็นผู้รักษาประตูตัวเดียวจริงๆที่ได้บัลลงดอร์และมีรางวัลยาชินอวอร์ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ rank ของเราก็อยู่ที่10 ดาวนะครับผม15 ดาวก่อนอื่นเลยเกือบลืมเราต้องอะไรเราต้องแต่งตัวให้เลิฟยาชินครับยาชินผมมันต้องแขนสั้นครับมันถึงจะหนาครับมา แขนสั้นเรียบร้อย มาคนดู ไปลุยในเกมกันเลยครับ15 ดาวเลิฟยาชินไปฮะ
Estaremos
มาคนดู
y la leyenda DJ Mario.
เอาวะเอาวะเจอตึงเจอตึงนะเจอตึงนะ
Veremos un partido Viendo los once, esto promete. Esférico para Salah. Balón para Eusebio.
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเอ้ยเซฟแรกสัมผัสแรกของยาชิน
Para evitar el gol.
อุ้ย
El balón se
เบาเฮียโอ้โหนี่น่าจะโดน ว้าว มาเนี่ย โอเคครึ่งแรก 2-0 ครับเขาได้ง้างแบบเอาแบบนอนๆอะไรเมื่อกี้ก็คือ1ครั้งแล้วนะครับ ตัดเข้าซ้ายแล้วปั่น เฮ้ย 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 ยาชินนะ
Sigue despejar, pero el balón sigue en el área.
เฮ้ย ไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะครับยาชินบอกเขาไม่ได้มาเล่นๆปะเนี่ย รอบเนี้ยเกมแรกน่าจะเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับผม ไปกันต่อเกมต่อไปเลย มาคนดู เกม2เกมนี้ก็เจอกับ แหลงพอกันครับ
Pasemos un apasionante partido.
เมื่อกี้ยาชินก็มีเซฟไม่เห็นนะ เกมนี้มาดูกันว่าจะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับแต่เอาตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเท่าไหร่นะผมก็กลัวแบบไอเราก็อยากลองวัดใจไป50ดาวดูหน่อยเผื่อมันได้ไง แต่เอาไปก่อน1เมล็ดครับเอาไปก่อน1เมล็ดครับเฮีย2ลูกผมมองว่ามันยังไม่ค่อยแบบไว้ใจได้เท่าไหร่นะทุกวันนี้นะฮะผมยิ่งแบบบางทีมึนๆอย่างเงี้ย โอเค สวยๆครับเฮีย ลูก2มาแล้วครับมาไวอยู่นะถือว่ามาไวนะบาววิชัย นินโย มา ถ้ามาเล่นอัดแรงๆเนี่ยมาเลยระดับผู้รักษาประตูบัลลงดอนะเว้ย จะมาใช้ความแรงให้กลัวอย่างนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่ใช่ประตูอบตนะเว้ยประตูบัลลงดอนะไม่ใช่อบต
Toca para el camerunés.
คมเสาสอง
No me explico cómo acabó en saque de
ออกผมเหรอ มันฉลับขาเพื่อน ใจเย็น
Sigue liberarse de la
ยูเซ ใจเย็นโอ้โห เกือบพุ่งโดนนะนั่นน่ะเกือบพุ่งโดนนะเกือบพุ่งโดนนั่นน่ะ
Tiene apoyo.
โอ้โห
Lucio. Vieira.
ฟาวอะไรเฮีย
Yo.
ฮะเอโต้ผมฟาว ไปทำอะไรให้เขาอ่ะ ไปเอโต้ เอากดผิด โอ้ เกมมันไหวเปล่าวะผมจะกดเปลี่ยนตัวนี่โอ้เกม ไม่ไหวว่ะเกมไม่ไหวก็แหลมว่าเบาเบาเฮียเบา โอ้สรุปเกมนี้ก็โดนง้างไปไม่กี่ทีครับ แต่ก็ยังบอกครับเราก็ต้องการชัยชนะด้วยเว้ยมันจะเอาฮาอย่างเดียวไม่ได้เว้ย เฮ้ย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 
Para Eusebio.
ใจเย็นใจเย็นพี่ชายตบเข้าเสาสองไหม นึกว่าจะปาดหน้าเค้กเข้ามา
Son.
Juega Patrick Vieira.
ฮะไปไหนอุ้ย
Se
มีเฉย
Rivaldo.
ริวันโด จานยาวลูกหยีครับ จานยาวลูกหยียังไง
Peligro, puede poner un centro.
เบาเบาจานยาวลูกหยีใจเย็น
Toca para Vieira.
ผมรู้เลยว่าจานตึงอ่ะ
Busca un pase que les adelante en el marcador.
เว้ย เว้ยเว้ย
En el partido y pone el primero en el Qué peligroso para Gareth Bale.
โอ้ ฮะ
Cabalga hacia la portería. Para adentro.
มาทำไรวะ
De cambio en el equipo.
เกมนี้ยาชินผมโดนไป2แล้วว่ะคนดู
Joan Capdevila. Ay, mi madre. Qué
เอาสักลูกก่อนตอนนี้ต้องเอาสักลูกให้ห้ามเกินนาที70ครับ ถ้าได้มีโอกาสได้ลุ้นอยู่ฮะ
Pelota para Ronaldinho. Vieira.
ต้องมาสักลูกหนึ่งก่อนตอนนี้
El esférico para Samuel Eto'o.
โอเคนะลูกนี้น่าจะได้ครับ
Que nadie se mueva de sus asientos.
มา ตอนนี้จะให้เขาไป test ยาชินผมไม่ได้แล้วนะผมต้อง test ประตูเขาอย่างเดียว
Que sigue abierto. No ha llegado ese pase por un pelín.
โอเค บีบสูงๆครับ
Saque de banda.
กดดันหนักๆ
Gareth Bale. El balón cosido a la bota.
เบาเบาเฮียเบลกลับบ้านตีกอล์ฟไหม
Acciones de pase.
ถึงนาที80แล้วครับ
Deja para Cruyff. Que dijo que esto estaba.
ทันปะวะคนดู
Analiza posibles grietas en la...
ไอ้ยาโอ้ ยิงเบาไป
El pitido final.
โอ้เรียบร้อยครับ
Está claro que el equipo
โอ้โห
Miguel Ángel Guzmán, servidor y DJ Mario aquí a mi lado.
มา
Vamos a contar hasta el último detalle de este partido. Hoy viviremos un gran partido, seguro.
โอ้โหเมื่อ กี้
Esperamos que nos ofrezcan un buen espectáculo.
มันจะบินสวยๆแบบ 3เกมหน่อยเลยไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย
Están buscando.
เฮ้ย
Conseguirá.
โอ้โห มึงยิงสวยจังวะ ยาชินบอกยิงสวยไปลูกนี้ไม่เซฟให้ดีกว่า ให้เป็นไฮไลท์ไงเผื่อได้ไฮไลท์ประจำเดือนลูกยิงสุดสวย
Cruyff puede marcar.
นี่ ของจริงเขาก็ยิงเต็มข้อ แต่ผมไม่รู้สึกว่าผมได้ test ยาชินเลยว่าวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องเล่นตามปกติไปถูกแล้วครับใช่ไหมคนดู
Vieira. ¡Qué bien ataque el espacio!
เนนโย รู้เรื่อง
Al final de la jugada.
ถ้ามีขว้างบอลไกลเมื่อกี้ขว้างทีได้สวนเลยนะครับ
Descuento.
ผู้รักษาประตูอะ
Ahí está Son.
ยากยากลูกนี้ยากยากยากหนุ่มยากยากโอเค
Para más se acaba la.
จะมาเล่นลูกอย่างเงี้ยผมมายากเว้ย
Hay movimiento en el banquillo.
เอาว่ะเขามีการเปลี่ยนตัวว่ะไมเคิลโอเว่นลงมาแทนโยเคเลสครับ โอ้ล้ำ
Me encantan estos pases. Posición adelantada
เขี่ยโยนไม่ได้
Atención.
โอ้ยยาชิโอ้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 เกือบโดนโอ้ไป
La pelota en poder de...
ไป
¡Qué buen avance! La puede
สวยครับ โอ้ยจากจะเสียแล้วสวนมาได้ประตูเลย โอ้โห
Puerta Son.
ผีซอน ผีซอนยังไง โอ้โหลูกนี้น่าจะหาย
Sí, Yashin.
มาว่ะ
Pero qué locura es esta.
สวยงามตามท้องเรื่อง รู้เรื่องครับเฮีย รู้เรื่องครับ
Volea perfecta.
โอ้โหแล้วออกไปเลยจีจีครับผมก็มาอยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผมแหลมสิงค์มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่แจกในวันนี้ก็คือมี2คลิปคลิปของเหมาแพ็คบอลลงดอทุกแพ็ควันแรกนะครับคลิปนี้ลงไป3วันจะ4วันยอดไลค์ 4.7 พันคอมเมนต์921คอมเมนต์และอีกหนึ่งคลิปครับของล่าตุลาเตโอเอโต้สิด้วยงบ 30,000 FC นะครับก็คลิปนี้ก็ลงไป2วันจะ3วันยอดวิวที่ 70,000 ยอดไลค์ 2.3 พันคอมเมนต์759คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการกรองคอมเมนต์ทั้ง2คลิปกันเลยนะครับคนดูฮะมาเรียบร้อยครับผมก็เหลืออยู่871คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับพร้อมแล้วหาผู้โชคดีกันเลยคุณศิราพัทระ รีวิวไม่ลิ้นนะครับรีวิวให้แล้วนะครับผมนะถ้ายังไม่ไปดูคลิปไปดูได้นะแล้วก็คลิปนั้นยังไม่ได้แจกของรางวัลคอมเมนต์ไว้ได้นะครับยินดีกับคุณศิลาด้วยนะครับทำการแคปหน้าจอและแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่จีด้านบนนี้มาได้เลยนะฮะทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีด้วยและอีกหนึ่งคลิปก็ผมเหลืออยู่685คอมเมนต์คนที่ได้ก็คือสายฟรีเกมมิ่งเฮ้ยไม่ได้เป็นสายฟรีแล้วน้องเดี๋ยวพี่เติมให้นะครับแพ็ค booster นะครับทำการแคปหน้าจอและแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่จีด้านบนนี้มาเลยนะฮะทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับทั้ง2ท่านที่ได้ของรางวัลไปส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปเพียงคุณกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และคอมเมนต์มาให้ตรงตาม keyword หวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับโอเคครับผมครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแมงมุมดำแห่งรัสเซียเลฟยาชินนะผู้รักษาประตูบัลลงดอร์ คนเดียวเลยนะครับในประวัติศาสตร์นักฟุตบอลสำหรับผมนะผมมองว่าเอ้ยมันใช้ได้นะมันเริ่มใช้ได้นะครับมันก็มีช็อตเซฟให้เห็นแต่เอาจริงนะบางเกมที่ผมเจอมาบางทีก็เรายิงแบบไกลๆอย่างเงี้ยถ้าพวกตัวใหญ่อะเวลามันพุ่งอะมันก็เหมือนคนแขนยาวกับคนแขนสั้นกว่าครับคนดูการโดดมันเหมือนกันแต่ผมว่า ไอ้พวกยาชินตัวเล็กเนี่ยจุดเด่นเลยก็คือออกมาตัดบอลไวมีความเร็วที่คล่องมีความคล่องตัวที่มากกว่าอาจจะแบบลูกโดนยิงหนึ่งทีแล้วเขามาซ้ำอย่างเงี้ยกระโดดเซฟได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกระโดดเซฟได้ 2-3 ทีติดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีให้เห็นนะเพราะว่าความคล่องตัวมันเยอะนะครับพวกอย่างนี้นะครับเอาจริงก็เอาผมว่าใช้ได้แหละนะครับอันนี้ขนาดแค่เม็ดม่วงเอาจริงเม็ดเทาก็ใช้ได้นะครับถ้าใครมีไม่ต้องตีเม็ดก็ได้ลองใช้เป็นเม็ดเทาแล้วเทน30ลองดูก่อนนะครับผมว่าเทน30ปัจจุบันมันไม่ได้แพงขนาดนั้นอะ ใช้ซื้อค่าโยกเทนนิดๆหน่อยๆนะครับผมลองเล่นกันก่อนดูได้ถ้ามันรู้สึกว่าเล่นไปสัก5เกมขอสัก5เกมนะรู้สึกว่ามันเซฟมีให้เราเห็นอยู่ก็เอาเล่นต่อได้ครับอันนี้ผมมองว่าผู้รักษาประตูก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ให้ความค่าสำคัญกับผู้รักษาประตูมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ผมจะชอบแบบ ถ้าเราเล่นกองหลังดีอะถ้าวันไหนผมเล่นกองหลังหลุดประตูผมก็โดนยิงยับมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วแต่ถ้าวันไหนผมเล่นกองหลังดี ประตูผมก็โดนยิงน้อยมันก็แค่นั้นอะนะครับผมจะใช้ความคิดหลักการนี้มาโดยตลอดนะครับประมาณนั้นครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมนะยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กระดาษผมแหลมสิงห์กระดาษลาไปวันนี้ครับเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปจบในวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.